พร้อมนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะพี่เอกความคืบหน้านะคะหลังจากที่ลงปฏิบัติการในช่วงเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีการปรับแผนหลังจากในช่วงเช้าที่เริ่มปฏิบัติการก็มีการ ร่วมมือนะครับแล้วก็เป็นทำแผนบูรณาการร่วมกันนะครับก็มีจากสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของกทมนะครับแล้วก็กองทัพเรือนะครับเข้ามาร่วมปฏิบัติการด้วยนะครับก็หลังจากที่ลง ค้นหาในช่วงเช้านะครับก็ พยายามโฟกัสตรงจุดที่เมื่อคืนในช่วงที่ทัศนวิสัยไม่ดีครับเราก็พยายามจะค้นหาตรงจุดที่คิดว่ายังตกสำรวจอยู่นะครับก็ทำการค้นหาในเบื้องต้นก็ยังไม่พบนะครับสถานการณ์ก็มีเพิ่มเติมคือน้ำเนี่ย ไหลขึ้นมีกระแสน้ำไหลขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ทีมกู้ภัยทางน้ำเนี่ยก็ไหลตามน้ำนะครับแล้วบวกกับการ มาประชุมหารือกันเนี่ยว่าในระยะเวลาที่ ผ่านไปในขณะนี้เกือบจะ12ชั่วโมงแล้วนะครับมีความเป็นไปได้ที่ร่างอาจจะอิ่มน้ำ พอสมควรนะครับแล้วก็มีการยกระดับ ตัวขึ้นแล้วก็ไหลตามน้ำอันนี้ก็เป็นการปรับแผนเพื่อยังค้นหาใต้น้ำอยู่แต่เป็นการไหลตามน้ำไป
ค่ะ
เปรียบเช่นเหมือนทำภาพเชิงซ้อนเหมือนว่าเรากำลังไหลตามร่างไปเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับคิดว่า ในกรอบของ12ชั่วโมงเนี่ยร่างน่าจะอิ่มน้ำพอสมควรเราก็จะอาจจะปรับแผนในช่วงบ่ายเพื่อทำการค้นหาทางผิวน้ำนะครับวันนี้เราก็จะวางกำลังด้วยแผนบูรณาการร่วมกันนะครับในการทำงานหลายหลายภาคส่วนและมีกรมเจ้าท่าที่มาคอยอำนวยความสะดวกอีกนะครับคอยปิดเส้นทางการสัญจรทางน้ำนะครับแล้วก็กำลังนักประดาน้ำก็จากหลายหน่วยก็ส่งมาเพิ่มเติมครับวันนี้เราก็
อืม
ช่วงต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำแผนปฏิบัติกันแล้วก็วางแนวเดิมเริ่มต้นใหม่เพื่อเป็นลักษณะการปูพรมนะครับในพื้นที่ที่คิดว่า น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ไหลตามกระแสน้ำไปนะครับ
จากเจ้าที่ตำรวจเองมีการอัปเดตข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่ามีการหน่วยมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไม่มีเข้ามาเลย
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีครับยังไม่มีครับแล้วก็ยังไม่มีการติดต่อจากทางเพื่อนผู้ประสบภัยเข้ามาเพื่อยืน
เพื่อนที่อยู่บนเรือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการเรียกสอบสวนอะไรเลยใช่ไหมคะเท่าที่ทราบ
ยังครับยังครับยังไม่ทราบครับตอนนี้เราได้นำข้อมูลดิบที่เมื่อวานเราได้พบเจอแล้วก็สอบ ข้อมูล ในเบื้องต้นที่เมื่อคืนที่เกิดเหตุนะครับ
เบื้องต้นพอจะทราบพิกัดหรือยังอะคะ
พิกัดคร่าวๆนะครับก็เลยจากสะพานพระราม7มาแล้วก็มุ่งหน้าสะพานพระราม5 นะครับในเวิ้งพิกัดวงแคบก็คือจากที่เรายืนอยู่ตรงท่าพิบูลสงคราม1เนี่ยมองไปทางน่านน้ำเนี่ย ให้เปิดเป็นลักษณะ 45 องศาถึง 60 องศาแล้วกันนะครับในพื้นที่เพราะว่ามีการเข้ามา ขอความช่วยเหลือบริเวณท่าเรือดังกล่าวนะครับสถานที่เกิดเหตุผมคิดว่าไม่ไกลจากตรงนี้นะจากในระดับสายตานะครับแล้วก็บริเวณน่านน้ำที่เราคาดคะเนก็คือเลนการสัญจรคือฝั่งริมนี้นะครับแล้วก็ครึ่งลำน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดเหตุ แล้วก็จุดเวลาโฟกัสที่เป็นกรอบวงรอบที่เราจะประมาณการเกี่ยวเรื่องการค้นหาทางใต้น้ำเนี่ยผมคิดว่าจากสะพานพระราม 7มาถึงจุดบริเวณใกล้เคียงดังกล่าวเนี่ยประมาณตีกรอบอยู่ที่ยืนยันอยู่ที่2 กิโลเมตรครับนะครับไอ้ส่วนของ ถ้าเป็นการค้นหาเกี่ยวเรื่องผิวน้ำต่อไปเนี่ยผมให้ว่า ประชุมทีมว่าให้ประเมินอยู่ที่กรอบของ10 กิโลเมตรครับ
ค่ะในทางของเพื่อนเองเงี้ยค่ะพี่เอกทางเจ้าที่เองเขามีการแบบว่านอกจากไม่ได้เรียกสอบสวนแล้วตอนนี้ยังสามารถติดต่อได้ไหมคะพี่
ยังไม่ทราบเลยครับ
ทางเราก็
เราก็ไม่มีเบอร์ติดต่อเลยเขาครับ
เจ้าที่หน้างานก็คือไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาได้เลย
ครับ นี่เราใช้ข้อมูลดิบในช่วงที่เกิดเหตุที่ให้เราอย่างมากที่สุดนะครับแต่ไม่มีข้อมูลใดที่โฟกัสได้ชัดเจน
แต่จุดตอนจากช่วงเช้าที่บอกว่าจุดที่เพื่อนบอกเบาะแสน่าจะคลาดเคลื่อนตอนนี้คือเรามั่นใจแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่ที่เราบอกว่าเราจะปูพรมค้นหา
ก็เราพยายามจะโฟกัสให้อยู่ในวง กว้างเพื่อครอบคลุมจากที่เขาชี้จุดมาหลายๆจุดนะครับพยายามจะวางวงกว้างครอบคลุมแล้วบวกกับการบูรณาการทำงานทุกฝ่ายผมว่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จะแบ่งพื้นที่การทำงานกันเป็นวงกว้างนะครับก็เป็นการคัดกรองพื้นที่อีกทีครับแล้วก็ปรับแผนตามคิดว่าระยะของการอิ่มตัวของร่าง ว่าจะอิ่มตัวจากน้ำแล้วนะครับแล้วก็ไหลตามน้ำ เมื่อเช้าที่ผ่านมาเรามีการวางลายการค้นหาอยู่3ลายนะครับลายที่1คือลายกลางลำน้ำนะครับลายที่2ก็คือ ขยับเข้ามาอีก1ช่วงลายที่3ก็คือเลาะตลิ่งนะครับแล้วก็เราก็มาเจอทิศทางกระแสน้ำนะครับทีมค้นหามาเจอทิศทางกระแสน้ำที่ไหลไปทางเหนือนะครับแล้วมีการแทงเข้า ริมตลิ่งนะครับแล้วก็มีอุปสรรคเพิ่มเติมคือช่วงใกล้ๆริมตลิ่งเนี่ยมีลักษณะตื้นเขินแล้วก็มีลักษณะมีเศษขยะจำนวนมาก นะครับก็ถ้าเกิดการคาดคะเนกันประมาณการว่าถ้าร่างน้องอิ่มน้ำแล้วยกระดับมีเขาเรียกอะไรยกระดับขึ้นจากพื้นเนี่ยเบามีน้ำหนักเบาขึ้นเนี่ยแล้วไหลตามน้ำมาเนี่ยก็คงจะไปตามกระแสน้ำ แล้วถ้าเกิดแทงเข้าริมเขื่อนเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะติดอุปสรรคอะไรบ้าง เจ้าที่ชุดค้นหาของเราก็ไปตามน้ำครับนะครับคิดว่าถ้าเกิดมันมีวัตถุอะไรขึ้นไปตามน้ำก็จะไปลายเดียวกันนี้ครับ
จากประสบการณ์การกู้ภัยทางน้ำนี่คือการระยะการค้นหาใน12 ชั่วโมงนี่ถือว่าเป็นปกติไหมคะหรือว่ามันมากกว่าปกติเท่าที่เคยผ่านมา
จริงๆแล้วกรอบการค้นหาผม อยู่ ภายใต้ไม่เกิน10 ชั่วโมงนะครับจากปกติแล้วคือด้วยปกติคือร่างกายของมนุษย์เนี่ย จมน้ำลงไปเนี่ยจะมีการอิ่มตัวแต่ด้วยลักษณะวันนี้ที่จะต้อง เขาเรียกอะไร จะต้องวัดดวงกับการปฏิบัติคือ กระแสน้ำมีความเย็น สามารถจะ เขาเรียกอะไร ยืดระยะเวลาในการนี่ได้คือจะไปความเย็นนี่จะไปทนุถนอมร่างกายมนุษย์คือมันยังไม่ให้บวมยังไม่อะไรนี้ได้ครับ แต่เราก็ทุกๆหน่วยผมคิดว่าเราจะทำงานให้เต็มที่นะครับ ด้วยความหวังของทุกคนพี่สื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ทางญาติของแตงโมเองนะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับและประชาชนทั่วไปที่กำลังให้ความติดตามอยู่ขณะนี้เราทุกภาคส่วนผมคิดว่าเราวันนี้เราจะทำให้เต็มที่ครับนะครับขอดำเนินการตามแผนในสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ก่อนนะครับแล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถสุดท้ายแล้วก็ถึงแม้ไม่พบนะครับเราก็จะมีความคาดหวังเกี่ยวเรื่องร่างน้อง ได้อิ่มน้ำสุดแล้วแล้วก็ลอยขึ้นผิวน้ำเราก็จะมีทีมติดตามเพื่อช่วยกู้ร่างกลับคืนมาครับ
จะมีการขยายการค้นหานอกจากจุดพระราม 5ถึงพระราม 7ไหมคะ ขยาย
มีครับมีครับ
หลังเที่ยงนี้หรือว่า
มีครับหลังเที่ยงนี้มีการปรับแผนแน่นอนเพราะว่าเลย 12 ชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะมีการปรับแผนว่าบวกกับว่าเดี๋ยวหลังเที่ยงจะดูกระแสน้ำครับกระแสน้ำอาจจะเป็นกระแสน้ำลง เราอาจจะปรับไปยืดไปหาทางทิศใต้นะครับส่วนทางทิศเหนือถ้าเกิดยังขึ้นอยู่เราก็จะยืดไปทางทิศเหนือครับนะครับ
แล้วทีนี้จะมีหน่วยงานหรือมีเจ้าหน้าที่มาสมทบเพิ่มอีกไหมครับพี่เอกหรือว่าเท่านี้เป็นเพียงพอแล้วสามารถแบ่งทีมจัดสรรได้ไหมครับพี่
ก็น่าจะมีครับน่าจะมีหลายๆส่วนที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นการบูรณาการในการทำงานครับจะได้เป็นการเสริม กำลังในการปฏิบัติงานนะครับให้เติมเต็มทุกพื้นที่ครับนะครับ
เรามีแผนสำรองไหมครับผมถ้าเกิดว่าภารกิจวันนี้ยังไม่บรรลุตามที่วางไว้
ตามที่เรียนนะครับถ้าเกินระยะเวลาแล้วเราก็คาดหวัง ในการพบร่างเป็นอีกหนึ่งวิธีครับ คือวิธีทางผิวน้ำครับโดยทั่วไปนะครับจากที่เคยปฏิบัติมานะครับ ไม่เกิน2 วันนะครับผมเชื่อได้เลยว่ายังไงร่างก็ต้องขึ้นอยู่ผิวน้ำ ถ้าประสบเหตุจริงนะครับถ้าประสบเหตุจริง ถ้าเป็นผู้ประสบภัยที่วันนี้จมยังจมอยู่ใต้น้ำ ไม่เกิน2 วันแน่นอนไม่เกิน24 ชั่วโมงก็ขึ้นแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่เอกขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ